สวัสดีครับผมปิติสามหนึ่งครับ ก็วันนี้ก็เข้าร้านตามปกตินะครับแฟนเพจท่านใดนะครับมีพระเครื่องหลวงปู่โต๊ะจะขายนะครับส่งรูปไปดูได้ตามมินิไลน์ด้านล่างนะครับก็วันนี้นะครับจะมาสอนดูพระหลวงปู่โต๊ะในรุ่นพระสิวลี ปีสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ดนะครับ ก็พระสิวลีนะครับถือว่าเป็นพระอุดมอ่าเขาเรียกพระโชคลาภพระแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับก็ถือว่าพระสิวลีเป็นพระที่ น่าหาบูชาใช้นะครับแต่คราวนี้พระศิวลีเนี่ย การพิจารณาเรื่องความแท้เนี่ยก็ต้องระมัดระวังและเพราะเดี๋ยวนี้พระเนื้อผงอย่างที่บอกแฟนเพจว่าพิมพ์ดีมาก นะครับจุดตายจุดตัดต่างๆเริ่มใกล้เคียง นะครับมาเดี๋ยวผมจะมาอธิบายคร่าวๆแล้วก็สอนให้ดูแบบ ละเอียด พระศิวลีสี่เหลี่ยมนะครับ อ้าวไม่ใช่พระศิวลีของหลวงปู่โต๊ะเนี่ยปีสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ดเนี่ยจะสร้างกันอยู่สองพิมพ์ พิมพ์สี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมมีแต่เนื้อเกสร อ่าโดยมีแต่เนื้อเกสรนะแล้วก็จะมีทั้งแช่น้ำมนต์และไม่แช่น้ำมนต์ นะครับแล้วก็จะมี บรรจุตะกรุดเงินแปะตั้งหนึ่งดอก เป็นปกติ สี่พัน องค์ อ่าก็คือพระศิวลีสี่เหลี่ยมจะสร้าง สี่พัน มีทั้งแช่น้ำมนต์และไม่แช่น้ำมนต์นะครับ โดยจะมีตะกรุดหนึ่งดอก นะครับแต่จะมีพิเศษตะกรุดเงินสองดอก และสามดอก มีแต่น้อยมากอ่า ต่อไปเป็นพระศิวลีทรงไข่ พระศิวลีทรงไข่เนี่ยจะสร้างเป็นสองเนื้อ ใบลานและเกสร โดยทั้งสองเนื้อจะมีทั้งแช่น้ำมนต์และไม่แช่น้ำมนต์ จำนวนการสร้างก็อยู่ที่หลักประมาณหมื่นองค์นะครับ เช่นเดียวกัน ในตัวของศิวลีใบลานสีอ่าศิวลีใบลานทรงไข่จะมีตะกรุดเงินหนึ่งดอก เกสรก็เหมือนกันตะกรุดเงินหนึ่งดอกแต่ศิวลีใบลานเนี่ยบางองค์พบเจอ มีตะกรุดสองดอกสามดอกก็มีแต่มีน้อยมากแต่ส่วนใหญ่จะมีตะกรุดเงินหนึ่งดอก อ่าสตาร์ทขึ้นหนึ่งดอกเป็นปกติ นะครับอ่าเดี๋ยวผมจะให้ดูรูปนะครับ อ่าผมให้ดูศิวลีสี่เหลี่ยมก่อน ศิวลีสี่เหลี่ยมเนี่ยต้องบอกแฟนเพจนะครับว่าการพิจารณาเนี่ย ก็ อ่ะเราเข้าใจแล้วว่ามี แช่น้ำมนต์หรือไม่แช่น้ำมนต์นะครับอ่ะอันนี้องค์นี้คือไม่แช่น้ำมนต์นะครับไม่แช่น้ำมนต์เนี่ยก็คือจะมีหลายโซนมีเหลืองอ่อนเหลืองเข้มอย่างนี้จะเหลืองเข้ม นะครับหน้าตาติดคมชัดนะครับขอบจะไม่หนานะครับย้ำนะครับขอบไม่หนานะครับขอบจะแค่นี้นะครับ เนี่ยมีต้นหญ้าติดคมชัดนะครับ เนื้อดูง่ายๆนะครับ เนี่ยเวลาพิจารณาเนื้อนะครับ เห็นไหมครับเนื้อเนี่ย ยังมีผงเกสรติดอย่างนี้ดูง่ายเลยนะครับ อ่า ต่อไปด้านหลังนะครับก็คือหลวงปู่โต๊ะยันตีนิสิงีวัดประดู่จิมพีคีบไม่หนามากนะครับ อ่า แต่สีวลีสี่เหลี่ยมเนี่ย จะมีเส้นรอยตัดชัดเจนอ่ะเดี๋ยวให้ดูนี่นะครับมุมนี้จะสำคัญมาก สำคัญจริงๆนะครับเส้นรอยตัดของโต๊ะจะสำคัญนี้นะครับหมายถึงว่าสีวลีสี่เหลี่ยมจะเป็นเอกลักษณ์คือเส้นเนี่ยจะ แนวฝั่งข้างเนี่ยขวามือเราเนี่ยจะเป็นเส้นค่อนข้างจะคมลึกชัด แต่เส้นจะไม่ใหญ่จะไม่เป็นเดือยไม่ได้เป็นเดือยแบบเบลออ่ะจะแค่นี้เห็นไหมครับ ซอยละเอียดเลย ซอยละเอียดซึ่งจะมีอยู่มุมนี้กับมุมบนเท่านั้นนะที่เป็นอย่างนี้เฉพาะสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมนะครับมุมนี้กับมุมนี้แต่ถ้ามุมนี้กับมุมล่างจะไม่ค่อยมีเส้นอ่าดูนะครับ ทั่วองค์ อ่าเห็นไหมครับฝั่งนี้ไม่ค่อยมีเส้นเห็นไหมครับ อ่าด้านล่างก็ไม่ค่อยมีเส้น ตะกรุดเงินหนึ่งดอกก็ประมาณแบบนี้เห็นไหมเส้นจะน้อยข้างล่างจะมีข้างนี้ข้างนี้จะเยอะ และจะไม่หนา ตะกรุดจะบี้จะอะไรไม่เกี่ยวได้หมดนะครับ อ่าต่อไปนะมาแช่น้ำมนต์ แช่น้ำมนต์เนี่ยต้องดูดีๆ เพราะแช่น้ำมนต์เนี่ยมันมีตัวเอาพูดกันตรงๆมีตัวเสริมอ่าออกจากวัดแท้แต่เสริม หลายคนก็ไปดันไปขายเป็นปีสองหนึ่งกันหมด ซึ่งมันมันไม่ถูกต้อง นะครับก็ระวังกันละกัน วิธีการดูก็คือต้องดูรอยตัดให้เหมือนปีสองหนึ่งอ่ะ รอยตัดปีสองหนึ่งคืออย่างนี้ รอยตัดของสองหนึ่งคืออย่างนี้ ไม่มีหนา อ่าแล้วดูองค์นี้องค์นี้คือองค์ครูเพราะปกติแช่น้ำมนต์จะหายาก จะไม่ค่อยเจอ เห็นไหมครับนี่คือแช่น้ำมนต์แช่น้ำมนต์ก็จะแค่เป็นคับคับคาบเลยจะมีเหลืองอ่อนเหลืองเข้มแล้วแต่ เป็นเคลือบเคลือบ นะครับอ่าดูเส้นรอยตัดอันนี้จบเลยนะเป็นครูเห็นไหมครับเหมือนกันไหมครับ อ่านี่ขออนุญาตอ่าท่านพี่ท่านนี้ด้วยนะครับอ่าเห็นไหมครับเส้นรอยตัดจะเป็นอย่างนี้ครับ จะไม่ใหญ่จะเหมือนกันเห็นไหมครับ อ่าจะเป็นแค่นี้ แล้วก็แค่นี้นะครับ จบนะครับถ้าเส้นรอยตัดไม่ใช่ไม่ไม่ไม่ใช่สองหนึ่งมันก็ไม่ใช่สองหนึ่งอะจบแค่นั้นเองอ่าต่อไปนะครับผมให้ดู ตะกรุดสองดอกอ่าอ่าองค์นี้ก็เป็นองค์ที่ผมได้เช่ามานะครับสวยงามมากนะครับหน้าตาจะคมชัดเห็นไหมครับใครมีบอกได้เลยนะครับอ่าเห็นไหมครับ ด้านหลัง นะครับ เนี่ยเนื้อยังไม่เหมือนกันเลย แต่ถ้าตะกรุดดอกเดียวเท่ากันเนื้อเข้มอันนี้จะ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 ดูอ่าสวยกว่าองค์นี้นะอ่ายิ่งเข้มยิ่งยิ่งยิ่งเข้มยิ่งยิ่งเยี่ยมเลยเห็นไหมครับตะกรุดสองดอก ธรรมชาติของเนื้อตะกรุดจะต้องไม่มีการคุ้ยเขี่ยหรือโป๊ปิดซ่อมนะครับยัดมงยัดใหม่ดูได้เลยว่ามันจะเนียนนุ่มมันจะเป็นเนื้อเดียวกันนะครับอ่าดูเส้นรอยตัดนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับปึ๊บ อ่ะนี่คือเส้นรอยตัดของตะกรุดสองดอกเหมือนกันไหมครับ เห็นไหมครับ มันบล็อกเดียวกันอ่าต่อไปตะกรุดสามดอก อันนี้สามดอกนะ เจ๊กหงอซานะครับอันนี้ก็เป็นอีกองค์ที่ผมได้เช่ามานะครับอ่าดูนะครับ นะครับเหมือนกันไหมครับเส้นรอยตัดตรงนี้ถือว่าสำคัญสูงๆเลยนะสำคัญสูงๆนะเหรียญมีรอยตัดพับเนื้อผมก็มีเส้นรอยตัด ข้างนี้จะไม่ค่อยมีนะครับ อ่าจบนะต่อไปเป็นสีวลีหนำเลียบหรือเรียกทรงไข่เขาเรียกหนำเลียบก็ได้แล้วแต่นะครับอ่ะ ปุ๊บ เนื้อก็จะมีหลายโซนมีเข้มมากเข้มน้อยหน้าตาติดคมชัดขอบไม่หนามากต้นหญ้าติดชัดเจนเดี๋ยวนี้เก๊ทิมมาดีมากด้านหลังตรงนี้ติดชัดนะครับ พระแท้จะต้องมีร่องเนื้อในร่องนี้มีเนื้อไหมครับแต่เดี๋ยวนี้พระเก๊ก็เริ่มทำติดแล้วต้องระวังนะครับหลวงปู่โต๊ะตัวนะ วัดประดู่จิมพี อ่าเดี๋ยวผมให้ดู องค์นี้ครับเห็นไหมครับ ตะกรุดเนี่ยจะอยู่ด้านใต้แต่บางทีโผล่มาข้างหน้าก็ไม่ก็มีนะครับศิวลีเนี่ยไม่ว่าจะสี่เหลี่ยมทรงไข่เนี่ยความสวยไม่ได้วัดที่เนื้อวัดที่หน้าก่อนเลยเพราะหน้าหาสวยยาก นะครับใครฟังผมนะครับการแยกเนี่ยสำคัญพระสวยวัดที่หน้าไม่ได้วัดที่เนื้อสำหรับศิวลีนะหน้าชัด หน้าชัดชนะเลิศเพราะว่าหน้าไม่ค่อยชัดถ้าหน้าชัดแล้วเนื้อเนื้อนิยมเลยเยี่ยมเลยนะครับ อ่า มีหนามีบาง เห็นไหมครับเส้นนี้เป็นเส้นบังคับเลยไหมครับในเนื้อจะมีร่อง อ่าเดี๋ยวผมไม่ดู พระศิวลีหนำเลียบเนี่ยมันจะมีจุด อ่า พระศิวลีหนำเลียบเนี่ยมันจะมีจุดจุดที่เป็นเดือยอ่านี่นะครับ อ่าองค์นี้คือองค์ที่ได้เช่ามานะครับ เห็นไหมครับ หน้าติดชัดเนียนนุ่ม เห็นไหมครับเส้นนี้มีทุกองค์เห็นไหมครับแต่เก๊ติดแล้วนะต้องระวังนะครับ อ่าแต่ที่พูดนี่คือให้เห็นว่าอ่าจะมีเดือยตรงนี้ไหมครับ อ่าต่อไปนะครับ อ่าเดือยนี้ชัดเจนนะครับเห็นไหมครับ จะมีเดือยไหมครับประมาณครึ่งครึ่งไม่ไม่สุดนะจากครึ่งหนึ่งเดือยแล้วก็มีขีดแต่ตรงนี้ก็ต้องระวังนะผมว่าเดี๋ยววันหนึ่งเก๊ก็ต้องถอดติดหมดแล้วครับ ก็คือการดูพระต้องดูเนื้อเป็นหลักเลย ดูเนื้อเลย นะครับ อ่าแล้วก็เป็น ใบลาน องค์นี้ถือว่าสวยมากนี่พระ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 เก่าผมเลยนะอ่าหน้าตาติดคมชัดเนื้อครับนิยมนะครับต้นหญ้าติดคมชัดเด้งเลยหน้าเนี่ยเด้งเลย เดี๋ยวครับปึ๊บปึ๊บ สวยงามมากนะครับ นี่คือสวย นะครับ อ่า เห็นไหมครับมีเดือยแบบที่ผมบอกใช่ไหมครับ อ่าโอเคเปิดว่า แช่น้ำมันของหนำเรียบไม่ได้ไม่ได้ เตรียมรูปไว้แต่คือเนื้อก็จะเป็นอย่างนี้ครับเนื้ออย่างนี้ นะครับ อ่าครับก็พระศิวลี ก็มีแค่นี้นะครับก็จะมีที่จะต้องระวังกันก็คือสี่เหลี่ยมแช่น้ำมนต์ นะครับ มันก็จะมีอย่างที่ผมพูดไปหมดแล้วก็คือไปวัดกันที่เส้นรอยตัดเพราะเหมือนกันหมด หน้าหลังนี่พิมพ์อย่างแกะ นะครับ แต่จริงๆถ้าคนดูเป็นจะดูคราบออก แต่เพียงว่า ก็จะมี อ่าคนคือจริงๆเขาไม่ค่อยมาบอกกันเขาก็ดันขายกันแต่ผมตรงไปตรงมาชัดเจนนะครับคือ การให้ข้อมูล หลอกกันก็เป็นบาปนะครับการให้ข้อมูลที่ถูกต้องส่วนคุณจะเป็นยังไงก็แล้วแต่แต่ผมให้ข้อมูลที่ถูกต้องดีกว่าว่าสีวลีสี่เหลี่ยมแช่น้ำมนต์มีตัวเสริมซึ่งเสริมจากวัดแท้แต่หลวงปู่มรณภาพไปแล้วแต่เส้นตัดจะไม่เหมือนอันนี้ชัดเจนชัดเจนเลยนะครับซึ่ง จบแค่นั้นเองโอเคแฟนเพจถ้าท่านใดมีพระเครื่องหลวงปู่โต๊ะจะขายมีพี่น้องญาติพี่น้องอยากขายอะไรก็สามารถแนะนำกันได้นะครับสวัสดีครับ ส่งรูปพระหลวงปู่โต๊ะที่ท่านต้องการขายนะครับมาทางไลน์นะครับให้กดเครื่องหมายบวกครับ ค้นหาครับ แล้ว ไอ ดี ไลน์นะครับให้พิมพ์คำว่า S I P I T I สามหนึ่งแล้วก็กดค้นหาครับแล้วกดแชท ส่งรูปมาได้เลยทางนี้นะครับ